เนี่ยอันนั้นไงยังได้เด้อแต่
บัดทู
เอาเร็วๆเดี๋ยวมันเริ่มรุ่นเนี่ยเว้ย
มาครับมากำลังยกเพิ่นเอิ้นไว้ยังกันเนี่ยพ่อเพิ่นไว้ยังกันเนี่ยอีโต้งจ้ะ อีโต้งนะครับอีโต้งครับผม พิกัดชัยภูมินะครับเพราะน้ำลดลงแล้วก็เป็นแท็กซี่ตัวปะเนี่ย
โอ้
โอ้ตายตายตายลงมาได้ครับลงมาได้ครับ
เอากระสอบมาใส่เลย
กระสอบมาใส่ว่าเอายังก็พ่อยังมาใส่ก่อน
เอากระสอบมาใส่
เอากระสอบมาใส่
ปาดครับผมโอ้ ปลาน้อยนะครับปลาน้อย ปลารดนะครับส่วนมากเป็นปลายังเนี่ยพ่อ
ปลารดปลาขาวครับ
ปลารดปลาขาวนะครับ โอ้ นะครับ ทีมงานครับมาให้กำลังใจนะครับผม คุณครับเจ๊ปากจุจุจุ
มันบ่หมดเนี่ยคุณนึกเห็นบ่
บัดตัวยามจากเที่ยเนี่ยพ่อมือหนึ่งอ่ะ
นี่ทีเดียวเนี่ย
เที่ย ครับจริงๆผมก็อยากปลารถนะครับผมก็เลยมาจอบน้ำเล้า ขี่รถผ่านมาพ่อครับเปิดนะครับ พอพอพ่อยกมือนู้นแล้วพ่อเดี๋ยวซุ้มเข้าไปแล้ว โอ้ป่าครับพี่น้องบ่ต่ำก็สองถังสีนะครับเนี่ย นะครับโอ้หลายๆครับหลายๆ
แม่ไปไหนวะ ปลา
โยนลงพ่อพ่อถือจังไหนครับเนี่ย
ต้องสองถังก็มัน
เมียนครับสองถังก็จีเบิดนะครับ ถังสีนะครับ ถังสีนี้ไม่ต้องเป็นยี่ห้อใดก็ได้นะครับว่าเป็นถ้าเป็นถังสีได้เบิดนะครับ ป๊าดครับถือดีเลยครับเมื่อวานนี้ได้หลายประเด็นนะพ่อ วานนี้ได้หลายเติบนะครับมื้อนี้ได้หลายหลายนะครับ
แจกมือคนละ คู่แบบนี้
ป๊าด หนึ่งสองสามอัพนะครับ นะครับมาเบิ้งโตปลานะครับเนี่ยครับพอเรากำลังทำการตัก นะครับคาดว่าถังสีหนึ่งบ่เบิดครับตายไผ่ยีลงไปเอาให้บัดเนี่ย ไผ่ยีลงไปเอาให้
มาเอาพี่
มาเอาพี่ครับมาเอาพี่ถังสีเขาถังสีเขาเจะคล้าของน่ะ ถังเขาเออ
อันนี้อันนี้ถังไผ่น่ะ
อันนี้ถังจอครับอันนั้นถัง
โอ้
เออ
มันบ่เบิดหรอก เอามาเอานี่ก่อน มันวางบ่ได้เลยนี่
มันวางไม่ได้นะครับลงสีลงไปครับกระจักจีไปครับเท่าใดจังไหน
มันวางแค่ไว้แม่
โอ้ปลาหลายครับปลาหลายๆ เอ้ามันจะบ่เฮียป่ะครับ
เงียบ
แม่นบ่แม่นแจ้ง
โอ้มีน้องกอยอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มังกรอยู่
ค่ะเด้อตรงมาแม่
เจ้าของรถขับตกเนี่ย้
โอ หนักอ่ะ
แล้วเจ้าของมาหับแล้วทั้งพี่
โอ้ย
เฮ้ยกระโดดออก
เดี๋ยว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  ช่วยไปช่วยไป